ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านผัดไทยเจ้าอร่อย ที่ซ่อนตัวอยู่ที่บ้านจำปาหล่อ กันที่ร้านผัดไทยบ้าน 131 ตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทองครับ ร้านผัดไทยบ้าน 131 นะครับ เปิดมาประมาณ 2 ปีแล้วครับ ซึ่งคุณแม่นะครับเป็นคนคิดค้นสูตรน้ำซอสผัดไทยด้วยตนเองครับ ที่เน้นความเข้มข้นจัดจ้านแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ กับเมนูผัดไทยที่มีให้เรานั้นได้เลือกอย่างมากมายครับ ทั้งผัดไทยธรรมดา ผัดไทยวุ้นเส้น แต่ที่ผมแนะนำนะครับว่าจะต้องมาสั่งทานกันก็คือ ผัดไทยห่อไข่กับกุ้งหรือปลาหมึกนะครับจานละ 50 บาทเท่านั้นเองครับ คุ้มแบบจัดเต็มอย่างนี้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับภายในร้านผัดไทยนะครับก็จะมีร้านเครื่องดื่ม 3 Cup Home Cafe ซึ่งชงเครื่องดื่มอร่อยๆกินคู่กับผัดไทยนะครับกับเมนูเครื่องดื่มที่แนะนำอย่างลาเต้มะพร้าวแก้วละ 60 บาท หอมมะพร้าวอร่อยมากๆเลยครับ ร้านจะเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าหยุดวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ 092 342 1772 นะครับ